wee thank yeah. ไร้าหมดตอนนี้เราเนี่ยทำหนีร่ำไรก่อนสิซอยก่อนเต็มไปซอยซอยพี่น้องช่อมซอยการรลดเพื่อนร่วมกิฟตหน่อยบินขับไปไทยของหน่อยของใหญ่ของหน่อยของใหญ่เอ้าจะมีนากเพิ่มกัน นำท้องคุดอดมากคล้องหน่อยยูดอนแดงค้องเล่นยูดอนที the the ่ท้องดีย <t ale> <t ale> ูดอนประนบักค้องสีสุดสุดนอดดูหัวยค่านี่กวาไ้นนสีสวยไหมสวยเปรือกเปลือกกลมวัดซอยเป็นนะ ช่งอกอนมากอยน้ำละครไปเห็นห้องเจอชสัวข้เอซอยซอยลูกีที่พิงเขาอยู่ไปเห็นห้องสวยองมาบอกมาซอยพอมาแล้วอีม่ไปกินดูกโลกขาทันนทยประยัดตา้เห็นวัาเขา อันนี้ก็ส่วนอบอะไรที่นี่ส่วนส่วนนี้อายุคนละเท่าไหจะได้คืออะไรน้องร่าไมินี่บอกกินบะหมี่อ่ะจะได้ก็คือจะกินเมียเท่าไหร่บอกเอ้าร่างร่างเอาเราเงนีย ຜູ້ອາລົມນັ້ນຂໍລົບຄູບາທັງທ່ານມື້ນີ້ຊິແ ออนซอนดีออนซอนแจแกขอนอนออนซอนคะนันออนซอนยังถาสิวาออนซอนสาวหุบกะกาพอปันเือน้ำทยพออยากจับไปไไปบยเื่อวงไทันไดบตัวมันทุกวเบิ่งเนจงามแม่น้ำจแม่น้ำคือบเกเก่าคือบมองสว

คอยดีสิเอาคำที่ตักก็ถอยหลังเบิ่งแลสักตักตักซอแน่ก็ฮู้แน่แม่นว่ามาพบน้องมื้อนี้บ่ว่าพี่บ่ยอมถอนเียก็ก็ตองพา De hecho...

เส้นเสียเที่ยวบ่ไกลเพื่อนจสีที่นองบางทีมัวทำงานเพราะปัานิตาแต่งแง่เบื่อบาเพื่อนเพื่อนเพราะป้าน่าใจเฮ่ทำงานค่าลมลำเกี่ยวเฮ้ยปินเกี่ยวเกี่ยวกายออกหลุดายต้องแถวพระเย็นแอร์เลย บางก็เป่าขึ road, road, ker, tercer, ้นนักเป่าเป็นบางกอนมีบางกอนเสมเดลียวกลมกินกอบซอกบางกอนล่ำคัดหอบผู้ไม้ฟองจะกบูลับกูเป็นกระนาเป็นยเสียเศษเสษเข็จมาเจ้ามอล่ำมุกปากกาคือลำเป็ดเปิดปากเข้ามาประสาดาว่าชาสิโนดาก็เกิดปากเข้องจังแมงยยดกบกคนรือกบหวาดกระคอมกรดีไว้ได้เป็นใบสีมันเลอะนดบกเลยอ ชักไายนอกสิเป็นเจ้ากาเพื่อใจดนน่องรวมด้ย้มก้องปากเอาเล่นเศร้าสินวลลชักไพ่ได้สิเป็นสุดน้องถึงสู้สู้นสิกายเกินกันหาสิกายขแต่เล่าเสียเาเจ้าบาน้องจับงาแบงเก็บ่อลกมอนสอนหลหน้าเด พ่อพ่อพาใส่เท่าทียุบดีมากพวกน้อมอหลังใป่ไปเอาละเดิดนีไอ้สิไก่ตัวฮันแบียนก่อนไปสินับแทนศรัทธาแนงมาเถิดแต่แดงแปลงวันวันวันนี้ชาหมอลังทางใสสิขอไก่เจ้าก่อนลดได้พ่อพี่น้องข้องสาบเม็ดตัวด็ดปัตติสิขอหักขอเพ่งขอเกี่ยวเจ้าพัง Người quân sức góc để gây ra dân ta vườn thu và cái tang nắng lắm tóc Qua ngày giờ quay lắm Đầy lắm tóc lắm tóc lắm về lắm tóc lắm Nhân sáu sẽ lắm lại lắm tóc lắm tóc lắm tóc สองสีแข่งป่นหดีดีนะบ่มี่คทักอบใจเด้อน้อนองผู้ใจใสสวยสนายับขามาไกลไกรัวัดรในจีนแทเจ้าพัดเียนอกเหได้ปีเข้าไปใน้อกมีแต่วมสุขแดงมีแต่ไร้ไให้เจ้าสุปหน้านศรัทธาจะฝากใจขอให้ใสสองเหลี่ยมปานแก้วขาบน ให้เจ้าจงได้ด้วแยาแต่สิ่นสังไห้ได้งินบ่ทุนน้ำันหัวั้กคู้ได้ขอวยพ่อี่ก็มีใส่สูงใกล้ใกลกอนดื่นตกน้อยงเมื่อนี่เตาแแแก่งเลยเจ้าก็รบกอเียนี่

นบอกเรียง้ปราอไปนต่อยได้เจ้า่าใหญ่คุณนพาเอดเเจ้าหน้าปานสักีนอกเก็งคก่อพอดีก่อนยื่นก่อนขับผ้ไอก่อนมาขับใหมสุดีเลยสงีนั้นก็ให้เกิดสมดังปาธนาบอเรียงใ้ปาอไปบนไง่อยผู้สาวหลุดไญ่จมตสักนาตาซ ูศาสตรแม่าสตร้หาบอี้ไเท่าคุกีน้าบอกดีหน้าก็อมแหลก็ยาดูเมือไหมอกน้ำ้กี่จันม่าสน้ำลายแสบายใจจิตบัดพีเลิมาสู้น่ยเดียวยาทําหายก็ใบเี้เน่ยหน้ากันยา Kauak, kauk pei haam su, pei kauk paan paan Kuih kong si, kong sang, kauk kaya lakha Kauk pei leh pei paan, kauk lang pei paan Koih leh paan, koih maan paan, kauk koih koih Pei sa ya, si da, si tu sa, si tu to Kuih kong si, koih